บอกหยัง
จั่งใดก็บอกอ้าย อ้ายสิทักไปบอกมันให้
บอก บอกนกนะ
แม่น อ้ายสิทักไปบอกว่า TangO มีเรื่องสิเว้านำ
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับตังโอนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเก้าโมงเช้าเนาะตังโอก็เพิ่งตื่นนะคะ ดูจากขอบตาแล้วก็ตาบวมแบบนี้ก็คือเกิดจากอาการนอนดึกนะ
นะคะ ก็ทำงานนอนดึก
ติดต่อกันหลายวันเป็นเดือนแล้วเนาะ ติดต่อกันเป็นเดือนแล้วกับการนอนดึกนะคะ ตังโอก็ขอตั้งกล้องลงก่อน วันนี้นะคะตังโอก็จะมาแกล้งเพื่อนที่สนิท แล้วก็จะมีฉายาเรียกกันว่าแฝดพี่ ส่วนตังโอก็จะแฝดน้อง ก็จะมาแกล้งนะคะ วันนี้เราจะมาทำเป็นคอนเทนต์ปรึกษาเพื่อนว่าแฟนเราเปลี่ยนไป เราจะทำยังไงดี จะจบความสัมพันธ์คุยกันก่อนไหม หรือว่าจะยังไงดีนะคะ เราก็จะดูว่าเพื่อนจะพูดตอบโจทย์เรามายังไง พูดไปในแนวทางไหนเนาะ อันนี้คือเราไม่ได้เตรียมนะ ตังโอไม่ได้เตรียมเพื่อนไว้เนาะ พอเฉลยไปแล้วจะโกรธไหมหรือจะยังไงเนาะ ก็เพิ่งจะได้แกล้งเพื่อนคนนี้นะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ เป็นคลิปแรกของตังโอเลยนะคะ เกี่ยวกับการแกล้งเพื่อนนะคะ ก็ทุกคนอยากรู้ใช่ไหม ตังโอก็อยากรู้เหมือนกันแหละว่า
จะเกิดยังไงขึ้นต่อจากนี้นะคะ
ตังโอจะโทรไปแกล้งทางโทรศัพท์เนาะ เพราะว่าอยู่ห่างไกลกันนะคะ ก็จะเป็นคลิปเสียงเนาะ ก็จะได้ยินเสียงที่เพื่อนกับตังโอคุยกันนะคะ โอเคทุกคนเรายังไม่ได้โทรเพื่อน เพื่อนโทรมาแล้วนะ อันนี้ปิดเสียงไว้อยู่ แต่ที่ตังโอจะพูดเป็น จะเป็นภาษาบ้านตัวเองเนาะ จะไม่ใช่ภาษากลาง จะเป็นภาษาบ้านตัวเอง ถ้าพูดเป็นภาษากลางแล้วมันจับได้แน่นอน ฮัลโหล
ว่าได้โอ
เมื่อกี้เว้าคือบ่ได้ยิน
อ๋อ อ้ายรับ
รับขนาดนั้นเลยติ
อืม
เราจะมาปรึกษาเรื่องนกนะ
เป็นหยังกัน
รู้สึกว่านกจะเหมือนมันมีคนใหม่นี่ล่ะ
อ้าว โอคือรู้
มันมันบ่คือเก่าไหม
เปลี่ยนไปบ่
อืม รู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปนี่ล่ะ
หมู่เดะ โอก็โทรถามหมู่เขา
เอ้า ฉันก็บ่กล้าโทรละหมู่เขากับเขาก็บ่ได้อยู่นำกันแหม
ไปหาเลยโอ
<coughs> ตอนนี้คืออยู่สกลนครสิไปหาอยู่กาฬสินธุ์เพื่อ
โอไปกาฬสินธุ์เลย ให้อ้ายถามนกให้บ่
ถามว่าจั่งใดล่ะ
เอ้าแล้วแต่โอสิบอกอ้ายถามให้ถ้าโอบอก อ๋อก็เว้ากันดีดีก่อนตั่ว โอบ่ทันได้เว้ากับเขาอยู่โอคือสิไปนั่นเขา สิบ่กล้าบอก
เอ้า
กูเว้าให้บ่โอ
เออโอเคฉันก็ไปนอนซะ เพราะว่า
บ่เว้าอยู่
เอ้า
อ้ายสิบอก
บอกหยัง
จั่งใดก็บอกอ้าย อ้ายสิทักไปบอกมันให้
บอก บอกนกนะ
แม่นอ้ายสิทักไปบอกว่า TangO มีเรื่องสิเว้านำ
โอ้ยอย่าไปหาทักเด้อ บ่ได้ผิดกันเด้
เอ้าสรุป
แค่มาแกล้งเพื่อนเฉยๆอ่ะทุกคน
มึงอัดคลิปเหรอไอ้ตังโอตกลงมึงอะไร
เออกูอัดคลิป
สัตว์เอ้ย
อย่าโกรธกันแต่ต่อไปก็จะแกล้งเหมือนเดิมมันแหละ
บ่โกรธดอก
เราก็นิสัยไม่ดีเนาะไปแกล้งเพื่อนทั้งๆที่เพื่อนก็ต้องทำงานเข้ากะดึกเนาะตอนนี้มันก็นอนอยู่นะคะทุกคน แต่ก็ไม่โกรธนะคะ ตอนแรกนะคะ ทุกคนตังโอว่าจะแกล้งอายนะคะ แฝดพี่เพียงคนเดียวเนาะแต่ว่าคิดไปคิดมาก็ลืมเพื่อนอีกคนหนึ่งที่รู้จักกับตังโอดีเลยแหละ แบบรู้ถึงพริกถึง
รู้ถึงพริกถึงขิงเลยทีเดียวนะคะทุกคน
ก็เลยว่าจะแกล้งทำเป็นนี่แหละ เหมือนประเด็นของอายก็คือ เหมือนแฟนจะบอกเลิกเหมือนเราอกหักประมาณนี้เนาะแบบแฟนไปมีคนอื่นแบบนี้เลย ถ้าเราแบบพูดพูดกับมันแบบเล่นๆน่ะร้อยทั้งร้อยมันตอบกลับมาก็คือการด่ากลับมานั่นเองนะคะทุกคน แต่ถ้าลองเราจริงจังแบบจริงๆแกล้งแบบเหมือนมันจะเป็นเหตุการณ์จริงเลยอ่ะ เพื่อนคนนี้มันจะพูดปลอบใจหรือจะด่ากลับมาเหมือนเดิม หรือมันจะพูดไปในทางแนวไหนเนาะจะโทรหาเลย ดูการตอบสนองน้องกิ่งจะเป็นยังไงเนาะติดติดทุกคนติดจะรับ มันจะรับไหม
เอาเอาว่ะ
ฮัลโหล
พูดโทรศัพท์คุณเราโทรมาเราถามว่าปูอยู่บ่คันจังสั้นเดี๋ยวสิโทรกลับมาใหม่
ไม่สนใจกูซะงั้น
ไม่สนใจกูซะงั้น
โอ้
ฮัลโหล
อิหยังวะ
เอาที่เธอบอกว่าเฮาสิเลิกกับเมียอีเดียมันเป็นความจริงเด้อเว้ย
กูไม่เห็นมึงเลิกได้จักเทียงมึงไปแปดสิบ
ฮะ แต่ก่อนนะมันมันจริงแต่ก่อนก็คือผิดกันแต่ว่าตอนนี้คือเขาอาจจะมีคนใหม่เขาอาจจะบ่กลับมาอีหลี
น่ะ
เอาจริง
เพื่อนกูไม่เห็นยังไงเขาก็มีคนใหม
ๆอือหือ เอามึงบ่รู้สึกว่ามึงจะ ช่วยปลอบใจหรือว่าช่วยแนะนำกูเลยสักอย่างบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
ให้กูเฮ็ดหยังเอากูว่าไปเบิดแล้วสักพักหนึ่ง สู้กับคืนดีกัน
น่าจะมีคนใหม่แล้วมึง
น่าจะใส่ความมันน่าจะ
เอาถ้ากูอยู่นำเขาก็คงจะดีตัวแต่คือบ่ได้อยู่นำกันเราก็บ่ได้รู้แน่ชัดไงแต่ก็เขาบ่บ่ได้คุยกับเราแต่เขาก็สามารถไปกับผู้อื่นได้แหม
มันมี
เวลาที่เราโทรไปอะเราโทรไปแล้ว เขาบ่รับโทรไปติดติดเขาก็บ่รับแต่ว่าเขายังไปเล่นไปเที่ยวกับคนอื่นได้ตามสบายเลย เอาเงียบเฉย
เอากูรอฟังมึงเว้าอยู่นี่แหม่
เอา ก็จริงจังเดะนี่บ่ได้เล่นคือแต่ก่อนเดะ
โอ้ยจริงจัง <coughs> เขาหมดจริงจังแล้วแม่กูคิดว่าสักวันหนึ่งมึงก็กลับไปหาเขาอีกคือเก่า มึงนะมึงทีนี้จากเขาได้หลายปันไดเอากูถามก่อน
เอาถ้าสมมุติว่ากูบ่หนีจากเขาแต่กูเป็นส่วนเกินเขาอยู่ตลอดมันก็บ่มีค่าหยังคือเก่าละมึง
มึงก็อยู่ในพื้นที่ของมึง <laughs> อย่างที่มึงบอกกู
<coughs> มึงบ่เคยคิดที่จะว่าให้กูอันออกไปจากชีวิตเขาบ่อยู่นำนำเขามันคือแบบให้กูเป็นมือสองสำหรับเขาแบบนี้ติ
ว่าจังไหน พอถอนหายใจ มึงอยากเป็นมือหนึ่งหรือมือสอง
มีไผอยากเป็นมือสองเดี๋ยวนี้บ่มีไผเป็นมือสองดอก
ถ้าอยากเป็นมือหนึ่งก็ถอยออกมา
อืม กูก็กูก็จะพยายามถอยละ
เออนั่นละ
อยากเป็นมือหนึ่งก็ถอยออกมาถอยออกมาแล้วหนึ่งบ่ต้องไปประชด
อืม
อยู่ซื่อๆของมึง บ่ต้องไปประชดเขาบ่ต้องไปเรียกร้องความสนใจเขา อยู่ซื่อๆอยู่กับครอบครัว ตอนแรกๆมันอาจสิยากจักหน่อย แต่ผ่านไป อาทิตย์สองอาทิตย์มึงก็ปรับตัวได้แล้ว
คือจะโทรศัพท์ห้างเคยได้เรียนมือแรกมันก็ต้องฮึดฮัดฮึดฮัดเป็นธรรมดา มือสองมาก็เริ่มชินมือสามมาสบายแล้ว
เอามึงสอนกูคือแม่กูเลยวะ มึงเป็นแม่กูติฮะ
รู้สึกว่ากูก็สิได้เลื่อนขั้นบ่เอาเฒ่าโพด
<laughs> คือว่าจั่งซั้นเอา
บ่เอาบ่พร้อมบ่พร้อม ขอไปสิ
เอา
อิสระวัยรุ่นกูก่อน
กูคงจะไห้แล้วไห้อีก
มึงไห้มาพอแล้วในระยะสองปีเนี่ยมึงไห้มาพอแล้ว
อื้อหือมึงแบบรู้จักกูแบบทุกรูขุมขนเลยเนาะ
สองปีกูรู้สึกว่าปีนึงมึงอกหักอีกแค่ห้าเที่ยนี่แหละ
อื้อหือ
มื้อนี้บอกว่าเลิกกัน อีกสามมื้อต่อมากูคบกันแล้วเด้อเพื่อนคบกันกับไผกับคนเก่ากูนั่นล่ะกูแค่ทะเลาะกัน ซื่อๆแค่นี้มันก็คือการทะเลาะกันแต่มึงทะเลาะกันที่รุนแรงแต่มึงบ่เปิดใจคุยกันมึงบ่ถามเขาปากหนักทั้งคู่จบ
อ้าว ดูดีกว่าตัวกูอีกเนาะ
มึงกับปากหนักอีน่ากับปากหนักปากบ่ตรงกับใจทั้งคู่เราก็บอกว่าระยะทางมันไกลกันเลยเห็นคนเจ็บเจ็บใจกันมันไกลกันบอกเลยเอาสกลกับกาฬสินธุ์เนี่ยเอากูถามก่อนคันที่ไปหากันมันก็ไปได้แต่มันเป็นข้ออ้างของคนเบิดใจ
คำคมก็มาจ้า
สอนดีกว่าแม่กูพูดตัวนี่ต้องเป็นรุ่นยายรุ่นทวดกูแล้วมึงอ่ะ
<laughs> มาข้อกัน
เพื่อนมึงบ่ได้แบบด่ากูมาโดนมานานนี่ล่ะมึงก็แบบเว้าซะแบบบ่บ่สะอึกสะอื้นเลย
บ่มี ตอนนี้กูยิ้มกูหัวเลยเพื่อน
เพราะกูคิดว่าอีกจังน้อยมึงก็กลับไปหาเขาเพราะนั้นเขาก็มาหามึงแต่กูคิดว่าน่าจะเป็นมึงที่ไปหาเขาเพราะว่าเขามึงสิไปมึงสิอยู่เขาก็อยู่ซื่อๆแต่บอกเขาบ่มีความทุกข์บ่มีความร้อนบ่มีความหยังเลยตอนนี้เขาก็บ่มีความเคลื่อนไหวบ่มีการแชทมาหามึงบ่มีการโทร
หืมตัวกูกูยังไม่รู้เท่ามึงนะนี่
ไปว่า หรือกูผิดตรงไหน
กูบ่อยาก กูบ่อยากหัวเราะแบบ กูบ่อยากหัวเราะไปมากกว่านี้อะมึง
มึงกับหัวเราะตอนนี้มีความสุขกับน้ำตาไว้กัน
มึงยังมารู้ตัวอีกดิ
บ่บ่รู้ว่ากูเล่นผิดตรงไหน
มึงยังไม่รู้ตัวว่าตอนนี้กูแกล้งมึงแล้วกูก็ถ่ายคลิปวิดีโออยู่ จริงๆ
อดขำไม่ได้ค่ะทุกคน เหมือนเราแกล้งตัวเองอะไปแกล้งเพื่อนแล้วเหมือนเพื่อนแกล้งกลับกูอะ
เหมือนเพื่อนแกล้งกลับกู
คือให้เราอะมีข้อดีบ้าง เหมือนกับขายกูไปหมดเปลือกเลย หมดเปลือกของกูแล้วเพื่อน ถ้าถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ หรืออยากให้ตังโอ แกล้งใครอีก แกล้งทำอะไรบ้างก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ตังโอด้วยนะคะ วันนี้ตังโอก็ขอลาไปก่อนค่ะ